สวัสดีครับ พบกับ Chootsale สาม บี บี นะครับ วันนี้ Chootsale สาม บี บี จะมาแนะนำวิธีการเซต อุปกรณ์ สาม บี บี Box นะครับ หรือว่า สาม บี บี TV นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก่อนอื่นเลยลูกค้าจะต้องสมัครใช้งาน สาม บี บี GIGA TV เท่านั้นนะครับ ถึงจะได้รับ สาม บี บี Box หรือ สาม บี บี TV ตัวนี้นะครับ ถ้ายังไม่ได้สมัครนะครับ ด่วนๆเลย ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับ ถ้าอยากรู้รายละเอียดยังไง เดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดหรือว่าแนบลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ลองเข้าไปดูในรายละเอียดดูนะครับ อ่า นี่นะครับ เป็นตัวกล่อง สาม บี บี ที วี นะครับ เรียก สาม บี บี ที วี ด้วยกันเนาะ จะได้ไม่งงนะครับ นี่ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องแกะกล่องก่อนนะ ถ้าไม่แกะกล่องคงเซ็ตไม่ได้นะฮะ โอเค ขั้นแรกที่เราเจอ คู่มือนะครับ เนี่ยแหละ จะเป็นกุญแจที่จะทำให้เราสามารถเซตอุปกรณ์ได้อย่างง่ายๆและเข้าใจ นะครับ ต่อมานะครับเป็น สาม บี บี Box นะครับ หรือ สาม บี บี ที วี นั่นเองนะครับ ตัวนี้ เรามาทำความรู้จักกับตัวกล่องก่อนนะครับ อ่า นี่ หน้าตาของมันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นช่องรับสัญญาณรีโมทคอนโทรลนะครับ แล้วก็ปุ่ม power นะครับ แล้วก็ไฟแสดงสถานะนะครับ ด้านข้างนะครับเป็นช่องเสียบ เอ่อ เอส ดี card นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม power นะครับ เป็นพวกปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็ช่องเสียบอะแดปเตอร์นะครับ ช่องเสียบสายแลนนะครับ ช่องเสียบสาย เอ วี นะครับ แล้วก็เป็นช่อง เอส พี ดี ไอ เอฟ นะครับ แล้วก็เป็นช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ลูกค้าจะใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวก serial เครื่องนะครับ แล้วก็ ด้านหลังของกล่องนะครับ ทีนี้ถามว่า อะไรล่ะครับที่เราควรจะ ให้ความสำคัญกับมันมากกว่าจุดอื่น นิดหน่อยนะครับ ก็จะเป็นพวก เอส ดี card เอส ดี card ตัวนี้นะครับ ก็คือในกรณีที่สมมุติว่าลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะให้ตัวกล่องเนี่ยมีความจำหรือว่า เอ่อเก็บความความจำได้เยอะขึ้นนะครับ ก็ใช้เป็น เอส ดี card นะครับ หรือว่าเป็นตัว ยู เอส บี เนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ว่าเนี้ย ในในอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมให้ทราบทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าน่าจะมีรายละเอียดที่เพิ่มเติมขึ้นไปอีก เดี๋ยวค่อยว่ากัน มาต่อนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ อะแดปเตอร์นะครับ หรือว่าปลั๊กนั่นเองนะครับ ถ้าขาดตัวนี้ไปเปิดไม่ติดแน่นอน <laughs> นะครับ สำคัญมากนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องมีกล่องก่อนนะ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ตัวนี้ จริงๆแล้ว นอกจากสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วเนี่ย ลูกค้ายังสามารถซื้อสายจากด้านนอกเนี่ยเข้ามาใช้งานได้นะครับ ก็คือเป็นตัวสายที่เสียบ เอ่อ เป็น ถ้าผมเรียกไม่ผิดน่าจะเป็นสายแจ็คนะครับ ที่มี เอ่อ สี เหลือง สีขาว สีแดงนะครับ สีเหลืองเนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องภาพ ส่วนสีแดงกับสีขาวน่า น่าจะเป็นพวกลำโพงนะครับ ตัวนั้นเนี่ยคือในกรณีที่ เอ่อ ทีวีลูกค้าเนี่ยอาจจะไม่ได้ใหม่มากนักนะครับ แล้วก็ไม่มีไอตัวสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยนะครับ ก็หาซื้อตัวนั้นนะมาแปลงแล้วก็ใช้งานได้เหมือนกัน แต่ว่าในรายละเอียด เชิงลึกเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกนะครับ ลูกค้าจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวนี้ รีโมท เห็นไหมครับมีอะไรบ้างนะครับ หลักๆเลยเนี่ยก็จะมีเป็น โมโนแม็กนะครับ พระเอกของเรา แล้วก็จะมี YouTube นะครับ ส่วนปุ่มอื่นๆนะครับ ก็จะมี Live ที วี นะครับ แล้วก็ปุ่ม Home นะครับ ปุ่ม Home ตัวนี้ผมว่าก็โอเคนะครับ คืออย่างบางทีถ้าเกิดลูกค้าต้องการดูพวก เอช บี โอ Go หรือว่าดูช่องคอนเทนต์อื่นๆเนี่ยก็ต้องไปตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ นะครับ แล้วก็ปุ่ม เปิดปิดนะครับ ปุ่ม power เนาะ เอ่อ อย่างอื่นก็จะเป็นพวกกด ในกรณีที่อายกตัวอย่างเลยนะ ก็อย่างเช่น เอ่อ ลูกค้าต้องการจะดู เอ่อ เป็นพวก เอ่อ ช่อง ดิจิตอลทีวี ทั่วไปอะไรพวกนี้ครับ พอกดเข้าไปแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในคลิปอีกทีนึงนะครับ แต่เนี้ยก็โอเคนะครับ แล้วก็ในกรณีที่เราดูหนังอะไรเงี้ย เราก็สามารถใช้ปุ่มพวกนี้ได้ด้วยนะ นี่ เวลาจะ เขาเรียกอะไรภาษาชาวบ้าน <laughs> กอ stop หรืออะไรเงี้ย ก็ทำตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือกอไปข้างหน้ากอถอยหลัง โอเคนะครับ โอเคมากเลย แล้วก็ที่ขาดซะไม่ได้เลยนะครับ สำหรับตัว จุดเด่นของตัวรีโมทนะครับ ก็คือจะเป็นระบบการสั่งการด้วยเสียงนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมว่า ข้อดีเลยคืออย่างบางทีถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าไม่สะดวกที่จะ กดหรือว่าต้องการพิมพ์อะไรเพิ่มเติมอะไรพวกนี้ ลูกค้าก็ใช้เป็นปุ่มตรงนี้ครับ แล้วก็สั่งการด้วยเสียงได้ ถือว่ามีข้อดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องการเซตเดี๋ยวเราไปดูกัน ไปกันครับ ไปกันครับ ต่อนะครับ จากเมื่อสักครู่นี้ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะต้องทำการเซตตัวอุปกรณ์นะครับ ให้เชื่อมต่อกับตัวทีวีก่อนนะครับ ขั้นแรกเลยเราต้องมีการเสียบตัวนี้ครับอะแดปเตอร์นะครับ เข้ากับตัวกล่องนะครับ แล้วก็สาย เอช ดี เอ็ม ไอ จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วเนี่ยที่จะสามารถเสียบกับทีวีรุ่นใหม่ๆหน่อยนะครับ จริงๆไม่จำเป็นจะต้องเป็นสมาร์ททีวีก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ขอให้สามารถเสียบกับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ หรือถ้าเกิดเป็นทีวีที่รุ่นเก่าหน่อยนะครับ ก็อาจจะต้องมีสายที่แปลงเพื่อการใช้งานนะครับ แต่เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมในกรณีที่เป็นทีวีรุ่นเก่าเดี๋ยวผมจะอัดคลิปแยกเอาไว้ให้นะครับ หลังจากที่เราเสียบเรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะครับ ตามภาพตามรูปนะ เราก็เปิดตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวรอตัวกล่องทำงานสักครู่นะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าต่างแบบนี้ครับกำลังประมวลผลอยู่ อ่ะทีนี้ ทีนี้เราก็เชื่อมต่อระหว่างกล่องนะครับ เข้ากับตัวรีโมทคอนโทรลก่อนนะครับ ก็คือกดคู่กันนะครับ ก็คือจะเป็นปุ่มย้อนกลับกับปุ่ม Home Home นะครับ กดคู่กันเลย ไม่นานครับ อ่าอึดใจเดียวเห็นไหมครับ ก็คือทำการเชื่อมต่อระหว่างกล่องกับตัวรีโมทเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการเลือกภาษา แต่ว่านี้เดี๋ยวผมขอเลือกเป็นภาษาไทยดีกว่านะครับ เพราะว่าผมจะถนัดภาษาไทยมากกว่า ภาษาอื่นนี่ผมไม่ค่อยถนัดเลยนะครับ ภาษาไทยนะฮะ ทีนี้ข้อมูลเนี่ยก็จะแจ้งว่าต้องการตั้งค่าอุปกรณ์ทีวีนะครับ ก็คือด้วยตัวโทรศัพท์ Android นะครับ ก็คือผมเนี่ยต้องการที่จะใช้เป็นพวกโทรศัพท์ Android นะครับในการเซตค่า เพราะว่ามันจะสะดวกกว่านะครับ ก็กดต่อไปได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปที่เมนู Google นะครับ แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้ โอเค Google ตั้งค่าอุปกรณ์ เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ถัดไป ตอนนี้กำลังเข้าสู่ในโหมดของการค้น ค้นหาเห็นหรือเปล่าเอ่ย ในการค้นหาตัวทีวีนะครับ ก็คือเชื่อมต่อกับกล่องนะครับ ก็คือใช้ใช้โทรศัพท์นะครับในการเซตค่า แล้วก็เชื่อมกล่อง เชื่อมกับกล่องนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ อ่ะ ก็จะขึ้นมาเป็นตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงกันเลย ไม่รู้ว่าลูกค้าเห็นไหมนี่ครับ แล้วลองดูกับตัวตัวทีวีนะครับ จริงๆมันจะเป็นรหัสเดียวกันนะครับ แต่ว่าเนื่องจากแสงมันเยอะไปนิดนึงอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ทีนี้กดถัดไปนะครับ กดถัดไปแล้วก็รอดำเนินการอุปกรณ์อื่นๆนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ก็คือหลังจากที่ เรียบร้อยจากขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ โดยใช้ผ่านทางมือถือนะครับ ในการล็อกอินเข้าไปนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็ได้มีการเลือกตัวเอ่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจะกดเข้าไปตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ พอกดเข้าไปที่ Wi-Fi เสร็จปุ๊บ เราก็กดคัดลอกเลยนะครับ เห็นกันไหมเอ่ย อ่ะเดี๋ยวขออีกทีนะครับ เดี๋ยวผมย้อนให้ดูนะ ก็คือเลือก Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมกดเข้าไปที่ Wi-Fi ผมเข้ารหัสแล้วนะครับ ลูกค้าก็ต้องอย่าลืมเข้ารหัสกันนะครับ รหัสก็คือเป็นรหัส Wi-Fi ที่บ้านของท่านนะ นะใน Wi-Fi ของลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็กดคัดลอกนะครับ ตรงนี้ เสร็จปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าไว้ของแต่ละเครื่องนะครับ ของผมตั้งไว้ ผมก็ใส่ไป เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาให้เลือกตัวเอ่อ Gmail นะครับ แต่ของผมเนี่ย ผมมี Gmail อยู่แล้ว ผมมีสองอัน เห็นไหมครับ แต่ผมจะใช้อันล่างนะครับ เป็นตัว Gmail คือช่องของผมนะครับ นี่ Choot Sale สาม บี บี อย่าลืมนะ อย่าลืมกดติดตามนะ ต่อนะฮะ กดเลย ตอนนี้กำลังเข้าสู่ในโหมดของการคัดลอกอยู่นะครับ เห็นผมไหมเอ่ย แหมดำเชียว <laughs> ต่อนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตอนนี้กำลังเชื่อมต่อกันอยู่ อ่ะ ทีนี้เกือบเสร็จแล้ว อีกนิดนึง อ่ะ ทีนี้ ทีนี้ผมก็เข้าไปที่ เอ่อ ใช้ ใช้ เอ่อ เป็นตัวรีโมทนะครับ กดยอมรับ ตำแหน่งใช่ ใช่ ต่อไปได้เลยนะครับ ควบคุมด้วยเสียง บริการต่างๆนะครับ ข้อมูลเฉพาะเปิด รับประโยชน์สูงสุด เปิดเลยนะครับ ตั้งชื่อ จริงๆแล้วอันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยนะ ว่าจะใช้เป็นชื่ออะไร แต่ผมเอาง่ายๆ สาม บี บี Giga ที วี ความบันเทิงที่เข้าใจคนไทย อ่ะ ทีนี้นะครับ ก็กดเลือกได้เลย ทีนี้เสร็จปุ๊บก็ต่อไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดโอเค อ่านก็ได้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ แต่ผมขออนุญาตกดเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลากันนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ก็จะมีรายละเอียดนะครับ ลูกค้าก็สามารถอ่านเพิ่มเติม ได้เลยนะครับ อ่า นี้พอเข้ามาแล้ว อนุญาตได้เลยนะครับ ส่วนการเข้าถึงตำแหน่งเนี่ยอันนี้แล้วแต่สะดวกนะ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ก็คือแต่ของผมผมไม่ไม่ได้ฟิกอะไรก็สามารถเข้าถึงตำแหน่งได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวรอระบบกำลังทำงานสักครู่นะอ่ะทีนี้กดปิดก่อนเลยนะครับ อัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ ก็ยืนยันได้เลย อ่ะเดี๋ยวโหลด ซอฟต์แวร์สักครู่นะครับ ก็คือตอนนี้โหลดซอฟต์แวร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้พอโหลดเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็จะมีการ restart นะครับสำหรับตัวกล่องนะครับ พอเรา restart เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยตัวอุปกรณ์เนี่ยก็จะเริ่มทำงานและใน ชื่อของเราที่ตั้งไว้นะครับ แล้วก็ในนามของตัว Gmail ของเราที่มีการล็อกอินไว้นะครับ ข้อดีของตัว Gmail ที่ได้มีการล็อกอินไว้เนี่ยคือมันจะมีเกี่ยวกับพวกสิทธิประโยชน์ต่างๆ หรืออะไรพวกนี้ครับ ถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าถามว่าไม่ใช้ Gmail ในการล็อกอินได้ไหม สามารถเล่นเน็ตได้เลยหรือเปล่า จริงๆก็เล่นเน็ตได้เลยนะครับหมายถึงว่าดูดูหนังนะครับผ่านทางกล่องก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อถ้าสมมุติมันมีรายละเอียดเกี่ยวกับพวกสิทธิประโยชน์อื่นๆอะไรต่างๆเนี่ยก็จะแนะนำว่าให้ใช้เป็นเป็นตัว Gmail ดีกว่า รวมถึงประวัติการเข้าใช้งานอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ มันจะมีการบันทึกไว้ เพราะถ้าเกิดสมมติว่าตัวลูกค้าเนี่ยไม่ได้ล็อกอินผ่านทาง Gmail เนี่ยเวลาปิดเครื่องปุ๊บ ข้อมูลหรือประวัติการใช้งานของเราเนี่ยหายเลยนะครับ เนี่ยแหละคือประโยชน์ที่ว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องใช้งานผ่านทาง Gmail แล้วก็การล็อกอินผ่านทางมือถือเนี่ยในการเซตค่าอุปกรณ์ครั้งแรกเนี่ยมันง่ายมาก ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีถูกต้องไหมครับ สำหรับวันนี้ Chootsale สาม บี บี ต้องขอตัวลาไปก่อน ทิ้งท้ายไว้ด้วย สาม บี บี GIGA TV ความบันเทิงที่เข้าใจคนไทย สวัสดีครับ